เอามากินอะไร
ไก่ FC
ไก่ KFC เฟรนช์ฟราย หนูจะกินเฟรนช์ฟรายใช่ไหม
เป็นไฟสองถุง มันเป็นไฟทีละเป็นไฟสี่ถุง
กินอะไรอาโม่มากินอะไร
กินไก่
กินไก่ KFC จะเป็นกิน จะมากินพิซซ่า แต่ที่นี่โลตัสเนาะที่ตาคีไม่มี พิซซ่าขาย ก็เลยได้เข้า มากิน KFC อ่ะลูกอ่ะกินเลยร้อนๆเลย
พี่หัววาง
อันนี้ย่าเพิ่มราคาให้นะเนี่ย อ่ะ
ราคาเท่าไหร่
เพิ่มอีกเพิ่มบวกเข้าไปอีก จะได้เยอะๆ ทำดีๆ พี่ม่อนใจเย็นๆครับ เป๊ปซี่อร่อยป่ะ กินได้เลยเป๊ปซี่เดี๋ยวไปเติม กินกันมา เฟรนช์ฟรายนะคะ เฟรนช์ฟรายได้เยอะมาก
เพราะว่านี้ถ้าไม่เอานี้จุ่มซอสจุ่มได้
เดี๋ยวซอสหมดก็ไปเอานะคะ คนละชุดคนละชุด กินให้อิ่ม แค่นี้ก็พอแล้วซื้อแบบนั้นไปน่ะ ก็ไปเหลือ นั่นแหละลูก เยี่ยม ถือเอา ถือดีๆ ถือดีๆครับ ถือแก้วขึ้น
นี่ผมตอนที่เรามาโต๊ะมันว่างโต๊ะ
อิ่ม
เจอหน้ารถไฟ
อิ่มไหมลูก อิ่มไหม
หายอิ่มแล้ว
โอ้อิ่มแล้ว ท้องจะแตกแล้ว ท้องอ้วนแล้วค่ะ
ที่ท้องคนโต๊ะเป็นนู่น
<laughs>
ขอรสช็อกโกแลต2,000อย่างเดียวเลย
ต่อด้วยไอติม ช็อกโกแลต2ค่ะ ถือได้เปล่า
เฮ้ยระวังหยดนะ
เดี๋ยวหนูถืออีกอันนึง หนูต้องถือดีๆใจเย็นๆ
ทำไมมันเป็นแบบนี้อ่ะ
<laughs> ไม่เป็นแบบนี้อ่ะ
เอาไปให้พี่มอน
ถือดีๆ เดี๋ยวลื่นหลุดมือไม่ได้กินนะ
เอาไปให้พี่มอน
ถือ จับสองมือ จับสองมือ จับสองมือ
เอาไปให้พี่มอนนะ
โหเลอะ เนี้ย ถือสองมือเลยครับ ระวังหลุดมือครับ ไอติมอร่อยไหมครับ โห อร่อย
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ